หากพูดถึงสินค้าภูมิปัญญาไทยจากภาคอีสาน หลายๆคนคงจะนึกถึงผ้าไหม อย่างผ้าไหมมัดหมี่ ผ้าไหมแพรวา ซึ่งเป็นผ้าไทยที่มีเอกลักษณ์ มีความสวยงาม และเป็นภูมิปัญญาไทยที่สืบทอดกันมาแต่โบราณ เป็นมรดกทางวัฒนธรรมอันล้ำค่าของภาคอีสาน แต่นอกจากผ้าไหมแล้ว ชาวบ้านภาคอีสานยังนิยมทำงานหัตถกรรม อย่างการทอเสื่อในช่วงฤดูที่หมดหน้านาแล้วด้วย จึงมีการประยุกต์นำเอาลายขิดที่อยู่บนผ้าไหม มาใส่บนการทอเสื่อกก จึงเกิดเป็นเสื่อกกลายขิดขึ้น ครูเกษรบานชน ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านดงสำราญ ตำบลคำน้ำสร้าง อำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร เปิดเผยถึงที่มาของการทำผลิตภัณฑ์เสื่อกกลายขิดนี้ขึ้นมาว่า ถือเป็นการต่อยอดนำเอาภูมิปัญญาที่มีมาแต่เดิม นำมาพัฒนาผลิตภัณฑ์ สร้างมูลค่าและรายได้สู่ชุมชน อย่างเสื่อกกลายขิดนี้สามารถนำเอาไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าอื่นๆ อย่างกระเป๋าถือ กระเป๋าสตางค์ มูลี่ กล่องใส่เอกสาร เศษที่เหลือยังสามารถนำมาทำเป็นกำไลและพวงกุญแจได้อีกด้วย
ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ตอนนี้พัฒนาต่อยอดจากการทอด้วยสีเคมีเป็นสีธรรมชาติ ซึ่งย้อมด้วยผลมะเกลือหมักด้วยโคลนก็จะได้สีดำที่สวยงาม ปลอดภัยทั้งผู้ทำผู้ผลิตนะคะ แล้วก็ปลอดภัยทั้งผู้บริโภครวมถึงสิ่งแวดล้อม
โดยการทำเสื่อกกลายขิดยังถูกบรรจุเข้าเป็นหนึ่งในหลักสูตรวิชาสาระการเรียนรู้เพิ่มเติม และจัดทำเป็นกิจกรรมในโครงการ นักธุรกิจน้อยมีคุณธรรม นำสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ ซึ่งมีนักเรียนให้ความสนใจใช้เวลาว่างหลังเลิกเรียน มาก่อให้เกิดประโยชน์ ด้วยการทอเสื่อกกลายขิด รวมไปถึงออกแบบผลิตภัณฑ์จากเสื่อกกลายขิด สร้างรายได้ช่วยแบ่งเบาภาระผู้ปกครองได้อีกด้วย
โดยโครงการนักธุรกิจน้อย จัดอบรมเรื่องการออกแบบ การทำบรรจุภัณฑ์ ให้แล้วเราก็นำไปใช้ในโรงเรียน ก็ได้รับความ นิยมจากประชาชนจากหน่วยงานต่างๆ
ทุกคนที่ไปเรียนก็สามารถทำเป็นได้ค่ะ แล้วเวลาว่างก็จะมารับกับคุณครูไปทำที่บ้าน เพราะว่า อยู่อยู่โรงเรียนเราไม่สามารถไปทำได้บ่อย เพราะว่าอยู่บ้านพ่อแม่ก็จะให้งานเราทำบ้าง เวลาว่างค่ะ ก็จะได้ทำได้เงินใช้ค่ะ
ปัจจุบันสินค้า จี ไอ ของไทยส่วนใหญ่ยังเป็นสินค้าของชุมชนที่สร้างชื่อเสียงให้กับท้องถิ่น ซึ่งขณะนี้ทางผู้ประกอบการร่วมกับภาครัฐ ช่วยกันผลักดันให้สินค้า จี ไอ ประสบความสำเร็จในตลาดอาเซียนและตลาดโลก เพื่อช่วยสร้างงานสร้างอาชีพให้กับชุมชน ทำให้ชุมชนมีรายได้และมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ซึ่งภายในงานตื่นตาสินค้า จี ไอ ตื่นใจอัตลักษณ์ชุมชนที่ตลาดคลองผดุงกรุงเกษม ข้างทำเนียบรัฐบาล ก็มีตัวแทนจากหลากหลายท้องถิ่นชุมชน นำสินค้าผลิตภัณฑ์มาวางจำหน่ายภายในงาน สำหรับผู้ที่สนใจสามารถมาเลือกชมเลือกซื้อสินค้าได้ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้